สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะเดินไปดูต้นกระเทียม อุ้ยลมแรงเย็นๆค่ะ น้องเหมียวก็ตามมาด้วย ดูสิ องครักษ์พิทักษ์หมาม้าค่ะ มาเร็วๆลูก แดดดีดีแต่อากาศแค่6องศาเองค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นกระเทียมป่ากันนะคะ อยู่ หลังหมู่บ้านค่ะ นี่ เจ้าน้องเหมียว เดินตามมาด้วย เขาวิ่งเล่นข้างนอกพอเขาได้ยินเสียง Thita วิ่งออกจากบ้านเขาก็กระโดดมาจากไหนไม่รู้ค่ะ <laughs> เลยตามมาด้วย อากาศดีอย่างนี้เขาก็จะออกเลาะ ข้างนอก Thita เลี้ยงแบบเปิดค่ะ พอหิวเขาก็จะกลับบ้าน บางทีก็ตามไปที่ทำงานค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังหมู่บ้านนะคะ เงียบ สงบก็จะเป็นทางตัน ก็จะมีบ้านอยู่3หลังตรงนี้ น่ารักมากเลยค่ะ ดูท้องฟ้าสิคะ ใบไม้กำลังผลิแต่ยังไม่ผลิสวีเดนจะหนาว กลางๆระหว่างกลางนอร์เวย์กับเยอรมันกับเดนมาร์ก ทางเยอรมันกับเดนมาร์ก ต้นกระเทียมป่านี้ออกดอกแล้ว ตรงนี้ตอนหน้า หนาว Thita ก็เคยมาอัดคลิปค่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ น้ำก็จะเป็นน้ำแข็ง ไปค่ะ เสียงนกร้องธรรมชาติ ดอกไม้นี้เขาก็จะขึ้นมาก่อนใครเลย สีม่วง สีฟ้า นี่นะคะใบไม้ก็เริ่มผลิ นี่น้ำตรงนี้ก็จะตกปลาได้นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีละค่ะ เพราะว่าน้ำยังเย็นอยู่ตอนนี้ต้องรอให้น้ำร้อนอีกหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ออกกำลังกายรอบ หมู่บ้าน ถ้าอากาศดีๆช่วงเย็นๆผู้คนก็จะออกมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ใบไม้กำลังผลิออก Thita ว่ามันสวยดีค่ะ เป็นขนขน เขาจะเป็นอย่างนี้ออกมาก่อนแล้วก็เป็นใบ เป็นไรลูก เหม็นกระเทียมเหรอ ไว้มาใหม่ค่ะ เขาก็จะไม่ใหญ่ กลับบ้านค่ะ
เลี้ยงแมวแต่แมวตัวนี้ค่ะเหมือนหมามากเลยค่ะ ออกมาเดินเล่น Thita เดินไปไหนเขาก็จะตามไปด้วยค่ะ
กลับบ้านลูก เจอต้นนี้นี่กลิ่นมันเหมือนต้นหอมเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มเลย มันกินได้ไหมเนี่ย มันคือต้นอะไร เด็ดออกมาก็จะเป็นเหมือนต้นหอมเลยค่ะ กลิ่นก็คล้าย หอมป่าเหรอคะ ก้านก็จะเป็นอย่างนี้ เหมือนต้นหอมเลย กลิ่นเหมือนมาก เต็มเลยอ่ะ เหนื่อยแล้ว นั่งนอนพัก ไปกลับบ้านกันค่ะ ดูสิ มันกินได้ไหมเนาะ แต่มัน ไม่มีหัวนี่ หอมป่าเหรอคะ เหนื่อยเหนื่อย เดินตาม ถนน หมู่บ้านที่ Thita อยู่จะไม่ค่อยมีรถวุ่นวายค่ะ เดินบ้างวิ่งบ้าง หมู่บ้านจะเงียบเงียบ อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะ ได้ยินเสียงหมาวิ่งนำหน้าเลยค่ะ เหนื่อยนะลูก ฮะ ไป ลิ้นห้อย <laughs> ค่อมหนู ถึงบ้านแล้วค่ะ ทางเข้าหลังบ้านค่ะ มันไม่ใช่ที่ที่จะมาให้นอนเกาท้องนะลูก ไปเกาในบ้าน <laughs> ดูเขาทำ ไปเข้าบ้าน ไม่ต้องอ้อน ไม่อุ้มแล้ว ถึงบ้านแล้วไป Thita ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ